ก็สวัสดีครับผม สำหรับเช้านี้ผมก็สิพา หลังจากฝึกสอนการลับมีดแล้ว ผมก็สิมาสอนการเปิดหน้ายางครับ กับกรีดหน้ายางนะครับ มื้อนี้ผมสิเปิดเพิ่มต้นที่มันก็พอสิได้ยางอยู่ครับ ก็เลยสิเปิดกรีดมัน แล้วก็พาไปเบิ่งการสอนวิธีการกรีดยางที่ถูกวิธีกรีดจั่งใดครับ มันสิหน้าเรียบ หน้าเนียน หน้าสวย แล้วก็บ่เป็นตะปุ่มตะป่ำครับ เวลาหน้ามันขึ้นมาแล้วครับ บ่เป็นขุยครับ ก็คือผมสิมาเฮ็ดกรีดให้เบิ่งครับ มื้อนี้ครับ ครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ สำหรับการเปิดกรีดยางนะครับเนาะ เฮาจะทำไอ้ขีดร่องตรงหัวมันไว้แบบนี้ครับ กับไอ้ฝั่งนี้ร่องลงมาประมาณจัก 10 เซนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเวลาเฮากรีดมานี่ครับ มีดมันจะบ่ได้ สมมุติว่าเฮาตอกใกล้เกินไป เวลาเฮากรีดนี่มันจะถึงไอ้ลิ้นยางเร็วกว่าปกติครับ แล้วมันสิเฮ็ดให้เฮานี่ระวังยาก แล้วก็คันเฮาเอาไว้ใกล้นี่ เฮาตอกดู มันมีโอกาสเกิดเชื้อราได้ง่ายๆครับนะครับ คือเฮาต้องห่างๆ แล้วก็ตอกครับ แล้วเวลากรีดเฮาก็เปิดหน้าแรก เฮาก็อย่าฟ้าวให้มันถึงครับ เฮาถากๆ ผิวๆ ไปก่อน มือรุ่นมากก็กรีดไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ไอ้ถ้วยยางนี่เฮาก็ต้องเอา ถ้วยยางนี่เฮาก็ต้องเอาห่างประมาณจัก 15-20 เซนคือกันนะครับ เพราะว่าเวลาฝนตกหรือหยัง เฮาจะได้ขวมกระโปงง่ายๆครับ ขวมจอกยางง่ายๆ แล้วก็เวลาจกก็สิได้ง่ายครับ เวลาฝนตกลงมานี่มันสิบ่ได้กระเด็นน้ำกรดขึ้นมาถืกหน้ายางตรงนี้เฮานะครับ ผมอาจสิกรีดยากนิดจักหน่อยเด้อ เพราะว่าผมใช้มือเดียวในการกรีดครับ บ่มีคนจับกล้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะครับเด้อ เวลาเปิดกรีดหน้ายาง เฮาพยายามอย่าให้มันหน้ากว้างเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเฮากรีดลงไปสุดโคนแล้วนี่ แล้วก็ขึ้นมาหน้าสองที่อ้อมไป แล้วก็หน้าสาม สมมุติว่าบางคนนี่กรีดจนเคิ่งลำต้นนะครับ พอกรีดลงมาปุ๊บ หมดหน้าแม่นบ่ครับ แล้วก็มากรีดฝั่งนี้ปุ๊บ มันหมดแล้วมันเกิดอิหยังขึ้นครับ มันสิเฮ็ดให้ยางบ่ออก แล้วก็หน้ายางตายหนึ่งครับ เพราะว่าหยัง มันบ่มีตำแหน่งที่ เพราะว่าหน้าเก่านะครับ ที่เฮากรีดลงไปครับ มันเปลือกมันยังบ่สมบูรณ์ดี มันบ่มีตำแหน่งที่น้ำยางปกติแล้วครับ สิมาจากด้านบนนี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเฮากรีดหน้านี่แล้ว เฮามาแบ่งกรีดหน้านี่ หน้านั่นนี่น้ำยางมันบ่ออกแล้ว อย่างน้อยมันก็ยังมีไอ้ฝั่งด้านที่เฮายังบ่เปิดกรีด มันมีตำแหน่งที่น้ำยางไหลลงมาครับ มันก็สิเฮ็ดให้ยางบ่ค่อยตายหนึ่งครับ ก็ออกสม่ำเสมออยู่ตลอดครับ แล้วก็บ่เฮ็ดให้ยางโทรมจนเกินไปครับ บางคนเปิดเคิ่งต้นแล้วแล้ว กรีดไปกรีดมายางบ่ออกว่าซั่นก็นำยาแล้วครับ ไปมาก็ยอดแห้งลงก็ทันได้โดนก็ได้โละครับพี่น้อง อยากเฮ็ดให้เบิ่งก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับ กรีดมือเดียว
สำคัญที่สุดครับ ก็พยายามอย่าฉีดยาฆ่าหญ้าเด้อครับเด้อ ในสวนยางพยายามตัดเอาครับ เพราะว่าการที่เฮาฉีดหลายๆ นี่ ฉีดปี 2 ปีเห็นผลเลยครับ เปลือกแตกยางโทรมครับ หยุดการเจริญเติบโต ยางก็บ่ออกครับ เฮ็ดให้เฮาลำบากยามกรีด เฮาก็ขี้คร้านครับ เพราะฉะนั้นเฮาตัดหญ้าเอาเด้อครับเด้อ ใส่ปุ๋ยบ่อยๆ
ครับผม กับบรรยากาศยามเช้าครับ มนป่ากรีดยางครับ 6 โมงก่อน โอ้
มีงูบ่ล่ะนี่
ไปบ้านนี้ครับ ผมสิพาไปเบิ่งหน้ายางของผมครับ ที่ผมเพิ่งมาเปิดกรีดครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ มันงามหรือบ่งามครับ หรือมันเป็นจั่งใดครับ ก็ติชมให้ผมแหน่เด้อ ก็บ่ได้ฝีมืออิหยังดอกครับ ครับ การกรีดยางก็บ่แม่นว่าแต่อันนั้นเด้ครับ การกรีดยางนี่ การฝนมีดก็สำคัญเด้ครับ บ่แม่นแต่ว่ากรีดเป็นซื่อๆ ครับ การกรีดนี่ ฝนมีดบ่เป็น ฝนมีดบ่ถืกวิธี บ่ถืกลักษณะ มันก็หน้ายางขี้ร้ายบ่งามคือเก่าครับ เพราะฉะนั้นการฝนมีดก็สำคัญครับ ว่าคมหม่องใดสมควรลบ แล้วเวลาฝนหม่องใดนี่บ่สมควรไปสัมผัสไปต้องมัน เราต้องเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ก็หน้าด้านบนที่เคยผ่านมาครับ มันก็บ่เป็นหยังครับ เป็นเวลาหน้ามันป่งขึ้นมาแล้ว มันก็กรีดใหม่ได้คือเก่าครับ แต่เกิดว่ากรีดกิ่งแก่นเกินไปครับ บ่โดน ยางเฮาก็อายุสั้นแล้วก็ได้โละครับ เพราะว่าหน้ามันบ่สมบูรณ์แล้วมันก็เปลือกมันบ่จอดกันครับ เวลากรีดก็กรีดลำบาก ไปเอามาก็ผู้กรีดก็ขี้คร้าน เอาต่อไปเนาะครับเนาะ ผมสิมาสอนวิธีการกรีดยาง กรีดจั่งใดมันจั่งสิงามครับ กระดกมีดจั่งใดมันจั่งสิได้หน้ายางแบบนี้ และยางก็สิออกดีครับ กรีดใดแบบใดบ่ถืกครับ วิธีกรีดยางครับ เฮาอย่าตูดจั่งซี้ครับ ตูดจั่งซี้บ่ถืกเด้อครับ มันสิเฮ็ดให้หน้ายางซ้ำบ่ออกครับ อันนี้ผมอาจสิบ่นั่นเด้อ เพราะว่ามือหนึ่งผมจับกล้อง อีกมือหนึ่งถ่าย มันเลยอาจสิบ่ เบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดครับ เวลากรีดเฮาก็ต้องดึงสะกิดจักหน่อยก่อนครับ เฮาดึงสั้นๆ ครับ เฮาบ่ต้องไปดึงยาวครับ กรีดยาง ครับ ขากล้องก็บ่ได้เอามาเนาะครับเนาะ มันก็เลยบ่ได้จับสองมือ มันอาจสิบ่เต็มที่ปานใดครับ จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ก็อยากกรีดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่งครับ ย่อยดีครับ ยางก็ได้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อ กรีดแต่อีเขียวครับ บ่สิใส่ก็บ่ได้ใส่ ฝนตกมาก่อน มาเบิ่งต้นนี้ครับ ดึงมาตรงๆ ซื่อๆ ครับ มันโค้งไปจั่งใดเฮาก็โค้งไปตามมันนะครับ นี่ยางสามมีด มีดที่สี่ครับมื้อนี้
กรีดมันธรรมชาตินี่ครับ บ่ต้องเล่นยา เล่นหลายมันโทรมไวตายเร็วครับ คันอยากให้มันออกหลายยาง เฮาก็ใส่ปุ๋ยดูๆ ครับ ใส่น้อยแต่ว่าใส่ดู
ดึงสั้นๆ ครับมีด เฮาจะดึงยาว คันดึงยาวมันสิตกร่องครับ นี่กรีดมือเดียว อันนี้หน้าเก่ามีฮอยบาด เพราะว่าเมียมากรีดนำครับ บ่เรียบบ่เนียนเลย กระตูดกระเตาครับ แต่ว่าหลังจากนี้ลงมาผมกรีดผู้เดียวครับ
กรีดก็กรีดโพดโพโพด ปานสิถากเอาแก่นมันครับ โพดโพเมียผมก็ได้ ปานสิเอาแก่นไปเคี้ยวหมาก เฮ็ดคักเฮ็ดแน่ เฮ็ดโพดเฮ็ดโพ ปานสิให้มันออกล้นโปมื้อเดียว กรีดยางเด้เนาะพี่น้อง บ่แม่นฝนตกฮำพอสิไหลล้นโปโจกโจก
ไหลดีครับยาง ว่าแต่เฮาอย่าไปเล่นยาหลายครับ คันสิทาอีหลีกระตุ้นมันแหน่จักหน่อยก็เฮาก็เอาผสมน้ำครับ จะทาเพียวๆเลย คันทาเพียวๆนี่ หน้าไหม้ครับ แลปี้ๆ ระวังเด้อครับเด้อ ยางเฮาก็สิโทรม ใบก็สิซีด ง่าก็สิตาย เอาไปเอามาก็ยืนต้นตายครับ เฮาอย่าไปบีบไปคั้นไปเร่งมันคักหลายครับ การที่เฮาบีบคั้นบีบเร่งมันเกินไปก็ซ้ำยิ่งเร่งให้มันอายุสั้นแล้วก็ตายไวขึ้นครับ แทนว่าที่ว่าสิได้กรีดสัก 20 30 ปี บ่ได้กรีด 10 ปี 15 ปี ได้โละแล้วครับ ยางบ่ออก คันเล่นยาคักนี่มันเบิ่งบ่ยากครับ ลักษณะร่องของขี้ยางมันสิบ่เป็นแบบนี้ครับ มันสิเป็นร่องน้อยๆ น้ำยางสิย้อยเม็ดน้อยๆครับ อันนั้นคือเล่นคักครับ เบิ่งสังเกตเบิ่งใบโลด มันสิใบน้อยๆ ซีด บ่มีสีมีสันคือกัน แล้วก็โคตรเป็นโรคขาดสารอาหารนะครับ ลักษณะเดียวกัน คันเฮาอยากให้มันออกดี คันผู้มีปุ๋ยหั่น บ่แม่นว่ามีปุ๋ยหลายก็ใส่หลายทีเดียวโลดเด้อครับ การใส่ปุ๋ยนี่ ต้องใส่ให้ถืก ใส่บ่ถืกช่วง ถืกฤดู ถืกบ่ถืกช่วงมัน มันก็บ่ออกเด้ครับ อันนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อนี่ ผมบ่ทันได้ใส่อยู่ 4-5 ปีแล้ว ก็ยังออกอยู่เด้ครับ แต่ว่าผมก็ฉีดอีเขียวนาโนอยู่ ผสมใส่สเปรย์ ขวดสเปรย์แล้วผมก็ฉีดพ่นนะ ใส่หน้ามันครับ นะครับ มันก็ไคอยู่เด้ สิย้อย ลักษณะมันย้อย มันสิย้อยเม็ดใหญ่ๆครับ ยางบ่ได้เล่นยา ถ้ายางเล่นยานี่ บ่โดนครับ ก็ได้โละครับ เพราะฉะนั้นระวังดีๆครับ
ครับผมก็จบไปแล้วเนาะ สำหรับการเปิดหน้ายางกับการกรีดยางที่สวยงาม จั่งใดจั่งสิบ่เป็นขุยครับ และต่อไปผมมีคลิปก็สิได้มาเฮ็ดลงใหม่ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ